ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 17 มีนาคม พศ 2567 กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ ผมกสิมาจัดโปรเล่หลังขึ้นกับนายพ่อแม่น้อง FC ที่ติดตามผลงานของทางช่องและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่มารับชมคลิปของทางช่องครับพี่น้องครับ เป็นงัวราคาถูกงัวดีบ่มีตำหนิส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับบ่หลายใหญ่ห้างครับเดี๋ยวผมสิว่าหมองขายเหลืออยู่3โคมครับแม่ลูกเมีย1โคมแล้วก็แม่ลูกผู้สดๆ2โคมครับพี่น้องครับ ราคานี่กับงัวเจียดนี่ทรงนี่บ่ได้มีบ่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับเปิดขายให้ถึกๆไปเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆโคมแรกก่อนครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับแม่ก็ เป็นสายพันธุ์เล่แหละครับลูกเป็นลูกผสมเล่มันครับพี่น้องครับนี่ครับลูกสาว อายุ4 เดือน นี่ครับตัวแม่ก็สูง130บวกทุกแม่ด้วยครับพี่น้องครับ นี่มันตัวลูกสาวมันครับมันสิบ่ได้สับสนครับ นี่ตัวลูกสาวก็ถือว่าหนาๆอยู่ครับพี่น้องครับ ตัวแม่ก็สดๆงัวลูกแรกครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ลูกผู้ลูกตัวที่2แม่130บวก แม่ก็ได้อ้างๆอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวแดงนี่ครับ เดี๋ยวพาไปเมืองตัวลูกชายเพิ่งลูกผสมบามันอายุ3 เดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวอยู่ในนี่แม่ รุ่นทองถูกคมนะครับพอมีพอคุ้มคอกอยู่ครับ เป็น งัวคอกเดียวกันเลยครับ3โคมนี่ครับลูกผัวอยู่3 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ผ่านไปครับนี่ก็แม่ลูกผู้ลูกที่2แม่130บวกบดกบเครื่องลูกชายอยู่3 เดือนนี่ครับ สำหรับ3โคมนี่มองขายเลยนะครับพี่น้องครับ เอาไป 45,000 บาทงดต่อนะครับเฉลี่ยแล้ว ถือโคมละ 15,000 บาทครับถือแท้แน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านน้องแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกานั่งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับ มักหลีกับจองโทษมาครับ เอาขายแบบแบ่งปันขายถึกๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าแน่นอน ครับมาไงชัดๆครับพี่น้องครับ ฟังมาผิดนะครับ3โคมงวดสดๆกับร้อยนี่ราคานี่นานๆมาที่ครับพี่น้องครับ 45,000 บาทนะครับขายยก 45,000 บาท ถ้าแยกก็โทรมาคุยกับผมอีกทีนึงครับพี่น้องครับแม่ลูกผูโคมละ 19,000 บาท แม่ลูกเมีย 20,000 บาทครับพี่น้องครับถ้ายกแชร์ 45,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมจะโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันจะโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ ให้ความจริงใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทั้งช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนครับแต่โทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง FC ได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิป ช่องน้อยๆที่บ่ได้ขายคอนเทนต์นั้นนะครับพี่น้องครับเน้นขายความจริงใจครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ